สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาหาพันไม้นะครับ ที่ สวนน้องชายนะครับ มีต้นขี้เหล็ก ต้นมะขามป้อมนะครับ เนี่ยครับขุดเอาที่มัน ร่วงนะครับ แล้วก็ มันเป็นเบี้ยนะครับ ให้เราไปปลูกนะครับ เฟื่องฟ้ากำลังเฉาะไม้ไผ่เพื่อจะเอาไปทำ ร้านนะครับทำร้านแพง ฟักนะครับฟักแพงนะครับ ปลูกฟักปลูกแฟง เฉาะผมตัดมาให้นะครับ แล้วเฟื่องก็เฉาะนะครับ ในบรรยากาศบ้านสวนนะครับ อาจจะ ก็มาตัดไม้ไผ่ก็เห็นหน่อไม้นะครับยายหมอนแกกำลังจะขุดนะครับนี่หน่อไม้เห็นมีสามหน่อพอดี สามหน่อเนาะแม่เนาะซี่คุณบ่นี่สาม
บ่มันหน่อยโพด
หน่อยเอา ครับยายหมอน เฉาะหน่อไม้ฤดูนี้ก็ฤดูฝนนะครับ จะทำให้มีหน่อไม้แบบนี้นะครับ โอ้ได้แกงหนึ่งแล้วครับเช้านี้มีอาหารแล้ว มาหาต้นไม้นะครับ ก็ได้หน่อไม้ไปแกง นี่อีกต้นหน่อหนึ่ง จะเพิ่มกล้วยนะครับในสวน สวนน้องไม่มี เหมือนกับ เขาดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ให้มาจัดการให้หน่อย หาต้นไม้ไปปลูกหน่อยเขาบอก มันรกบ้านเขานะครับ น้องชายที่อยู่บ้านกลางนานะครับตัวนี้ก็อีกที่หนึ่งอีกสวนหนึ่ง ไผ่กิมซุงนะครับนี่ ไหนวะ โอ้ขาดแล้วนะครับ สับพอดีเลย เซียนเก่านะครับ ยายหมอน อาหารบ้านๆนี่ต้องคุณยายหมอนเลย ปีนี้ถ้าฝนดีต่อเนื่องนะครับ ได้กินปลาร้าแน่นอน ได้สูตรปลาร้าอีกแน่นอนนะครับ
เอาไป
ตัวนี้นะครับ ปลูกไว้หลายกออยู่นะครับ แต่ว่าคนละพันธุ์ นี่ได้แกงแล้วไปทำ หน่อไม้ส้มก็ได้แกงสดได้ป่ะแม่
ได้ เดี๋ยวจะมา นี่อันนั้น พอสั่งเอามาหมู่บ้านเห็นหน่อไม้ส้มไว้
เอาละครับนี่ครับ
อ่อน
ขุดจากกอเลยสามหน่ออ่อนดีนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ ให้หน่อไม้ไปแกง หาอีกอยู่มีไหม ครับ
ออกสามหน่อ
เรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้มันหน่อยมันออก
ไผ่ก็ปลูกเรียงเป็นรั้วมานะครับนี่ตรงเขตแดนนะครับนี่ต้นขี้เหล็ก นะครับ นี่ก็อีกกอหนึ่งไผ่ ต้นขี้เหล็กออกเยอะเลยนะครับนี่ ผมมาจิ้มไปปลูกนะครับ ไปปลูกไว้ที่นาสวนหัวนานะครับ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะครับไผ่ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ไผ่สำหรับทำข้าวหลามไผ่ที่ไผ่ไม้ไผ่เล็กนะครับ ใช้ลำนะครับ แล้วกินหน่อ นี่ครับ สวนไผ่เล็กๆนะครับขี้เหล็กเยอะมากนะครับ นี่ผมก็จิ้มไปเยอะแล้วนะครับที่เกิดเองนะครับ ดินมันเหมาะนะครับ แล้วก็สะเดานะครับนี่ครับผม จะเอาไปปลูกแบบในคันนานะครับ นี่ขี้เหล็ก เนี่ยอีกกอหนึ่งนะครับ มาหกกอ เนี่ยครับขี้เหล็กขึ้นเต็มเลย นะครับนี่ มีแต่ต้นขี้เหล็กนะครับนี่ เป็นบ้านสวนติดถนนนะครับ ข้างหน้าเป็นถนน 2076 นะครับ ถนนใหญ่ ถนนสายหลักนะครับ นี่ต้นมะขามป้อมนี่ก็เกิดขึ้นเองนะครับ มันร่วงมาจากต้นนี้นะครับนี่ ต้นสะเดาก็ใหญ่แล้ว ครับหมดแล้วครับกอไผ่ พาท่านผู้ชมมาเลาะสวนนะครับ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้หน่อไม้ไปแกง มาหาพันไม้นะครับ วันนี้แล้วก็ต้นกล้วยนะครับ เพื่อจะไปปลูกที่นานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ